รถมือสองป๋อมแป๋มรีวิวมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะแป๋มมีรถ Toyota Altis นะคะ นี่คันนี้เลยนะคะ ใครที่อยากได้รถเก๋งนะคะ ช่วงล่างดีๆนะคะ ขับสนุกสนุกนะ อัตราการเร่งดี ใช้แล้วดูมีภูมิฐานและที่สำคัญนะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะ คันนี้นะคะเป็นรถนะคะมือเดียวเจ้าของเดียวค่ะนะคะ รถไม่ช้ำเลยเป็นรถคัดเกรด A แน่นอนนะคะ ที่สนุกคาร์ของเรานะคะ เน้นเลยว่าเป็นรถคุณภาพคัดเกรด A ทุกคันค่ะนะคะ รถไม่เคยมีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะเป็นรถหน่วยงานค่ะปลดละวางมานะคะ ลูกค้ารถหน่วยงานนี้ข้อดีเลยนะคะ เข้าเช็คระยะตรงตลอดนะคะ ดูแลรักษารถได้ดีมากๆ ไม่ช้ำแน่นอนนะคะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะนะคะคันนี้นะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะนะราคาดีมากๆเลยนะ แล้วเลขไมล์นะคะ เลขไมล์ก็ไม่เยอะด้วย คันนี้นะคะไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน โลเท่านั้นนะคะ ถ้าเฉลี่ยตามปีไม่เยอะเลยนะคะ ลูกค้า นี่ใครสนใจคันนี้นะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนเพียงแค่เดือนละประมาณ เก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะนะใครสนใจนะคะ โทรหาแปมที่เบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะ เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด สาม เจ็ด เก้า หก หก ค่ะ แปมแปะไว้ให้ด้านล่างขวามือแล้วนะคะ อ่ะ พร้อมแล้วเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันเลยนะคะ ที่เห็นอยู่ด้านหน้าแบบนี้นะคะ กระจังหน้าเดิมๆเลยค่ะ เป็นโครเมียมเงาๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าโฉมหน้าฉลามนะคะ ลูกค้า เป็นโฉมหน้าฉลามนะคะ ไฟหน้าจะเป็นแบบ multi ค่ะ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดหก จี ค่ะ ไฟหน้าเป็นแบบ multi reflector นะ ยังไม่ใช่โปรเจคเตอร์นะคะ ตัวโคมหน้าใสๆสวยๆค่ะ ไม่เหลืองไม่หมองไม่ขุ่นเลย ใสๆเลยเห็นไหมคะ แต่ หนึ่งจุดหก จี นะคะ จะยังไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ ลูกค้า เห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ แต่ว่าเดิมๆทุกจุดเลยค่ะนะคะ คันนี้เป็นสีดำเมทัลลิกนะคะ ลูกค้า เมทัลลิกก็คือมันจะมีความเป็นเม็ดสีนะ เวลาโดนแสงก็จะเป็นวาวๆหน่อยนะคะ แต่ว่าต้องแจ้งก่อนนะคะ สีดำนี่คือเป็นสีที่ดูแลรักษายากหน่อยนะคะ ก็จะเป็นรอยขนแมวบ้างนะคะ แล้วก็รถมือสองนี่คือเรื่องปกติเลยนะคะ มีรอยขนแมวบ้างนะคะ แต่ว่าไม่ได้แบบว่ามีถึงกับแบบสีหลุดสีเอ่อสีแตกอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่มีนะ เป็นแค่รอยขนแมวเท่านั้นนะคะ ล้อแม็กนี่ได้เป็นล้อแม็กเดิมๆเลยค่ะ เป็นแบบปัดเงานะคะ แท้เดิมจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นแม็กขอบ สิบหก ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ใครได้ไปนะคะ คันนี้นี่ได้ยางปีใหม่ไปด้วยนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะ ยางดอกแบบลึกๆเลยนะคะ ลูกค้า ออกรถไปนี่ใช้งานได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะคันนี้นะคะ เราดูแลให้คุณหมดเลยนะคะ ปรับสภาพให้เรียบร้อยนะคะ ขัดเคลือบสีอะไรต่างๆนะคะทำให้หมดนี่โลโก้เครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ อยู่ครบเลยนะคะอ่ากระจกหูช้าง กระจกมองข้างนะคะ จะเป็นแบบ ปรับแล้วก็พับด้วยไฟฟ้านะคะ นี่สีเดียวกับตัวรถ แล้วก็มีไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกนะ มือเปิดนะคะ สีเดียวกับตัวรถ แต่ว่าจะเป็นดีไซน์ด้วยโครเมียมนะเส้นเล็กๆแบบนี้นะคะ สวยๆค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เขาจะเป็นแบบ กุญแจอัจฉริยะค่ะ เป็นกุญแจ keyless แบบนี้นะคะ เวลาลูกค้าออกมาข้างนอกรถแล้วเวลาล็อกนี่สัมผัสแบบนี้ได้เลย สัมผัสตัวนี้นะคะ แล้วก็เวลาปลดล็อกก็คือ ทำแบบนี้นะคะ มันก็จะปลดล็อกได้เลยนะ อ่า มากันต่อนะคะ กระจกสี่บานนะคะ จะเป็น ไฟฟ้านะคะ แล้วก็ มีโลโก้นะคะ โตโยต้าแบบนี้กระจกแท้เดิมเลยนะคะ ทั้งสี่บาน กล้องอาจจะไม่โฟกัสนะคะ ลูกค้า แต่ว่ามาดูรถจริงกันได้นะคะ นี่นะ มีสัญญาณเตือน สัญญาณการขโมยนะคะ auto alarm แบบนี้นะคะ ก็เป็น ระบบนะคะ ความปลอดภัยนะ ที่มีมาจากโรงงานอยู่แล้ว ลูกค้าก็ไม่ต้องไปติดตั้งอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ รถติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เอ่อเปอร์เซ็นต์ฟิล์มไม่มืดแล้วก็ไม่สว่างเกินไปนะคะ ไม่ได้เข้มจนเกินไปนะ มาดูภายในกันต่อเลยนะคะสำหรับภายในห้องโดยสารนะคะ เดี๋ยวแปมให้ดูโดยรวมก่อนนะคะ คันนี้ภายในจะเป็นสีเบจนะคะ จะเป็นเบาะหนังนะ เบาะหนังแต่เป็นเบาะปรับแมนนวลนะคะ แล้วก็นี่กระจกหูช้างหรือกระจกมองข้างก็จะเป็นปรับแล้วก็พับด้วยไฟฟ้า นะคะ เป็นปุ่มกดสตาร์ทนะคะ push start เหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มได้เลยนะคะ พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยจะเป็นหุ้มหนังแบบนี้นะคะ มีปุ่ม multifunction บนพวงมาลัยนะ แล้วก็เป็นพวงมาลัยสามก้านค่ะนะคะ นี่เดี๋ยวแปมสตาร์ทรถให้ดูนะคะ ให้ฟังเสียงของตัวเครื่องยนต์แล้วก็ดูเลขไมล์นะคะ เหยียบเบรกแล้วกดปุ่มตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวคอนโซลหน้านะคะ เนียนๆสวยๆเลยค่ะ ไม่มีคราบกาวไม่มีรอยถลอกนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ วิทยุนะคะจากโรงงานมานะคะ จะเป็นแบบนี้เลย มีช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ ชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือได้ฟังเพลงได้นะคะ แล้วก็แอร์จะเป็นแบบ manual นะคะ ตัวนี้ นี่ฐานเกียร์นะคะ สวยๆค่ะ เกียร์ออโต้นะ มีที่วางแก้วนะคะสองตำแหน่งเลย อ่ะเดี๋ยวเราดูนะคะ ตัวเบาะนะ เบาะนี่สวยๆค่ะ ไม่ช้ำแน่นอนนะคะ เป็นเบาะหนังนะ แท้เดิมโรงงานนะคะ ตะเข็บสวยๆเลยนะคะ ก็มีรอยยับบ้างนะคะ แต่ว่าไม่มีขาดแน่นอนนะคะ สภาพดีๆค่ะ สวยๆนะคะ เห็นแบบนี้นะคะ เราปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วนะคะทำสปานะคะทำความสะอาดพร้อมส่งมอบเลยนะ นี่ค่ะ แผงประตูก็สวยๆเลยอ่าส่วนตัวโครงสร้างนะคะ ด้านข้างแบบให้ดูนะคะ ตัวน็อตน็อตนะคะ ข้างประตูคนขับนี่เนียนสวยค่ะ ไม่เคยแกะถอดไขเลยนะคะ อย่างที่บอกไปเลยนะคะ รถไม่เคยมีอุบัติเหตุค่ะ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีกลับไม่มีกอ ลูกค้าสามารถเช็คนะคะ รายละเอียดตัวรถได้นะคะ เช็คประวัติข้อมูลนะคะ แหล่งที่มาได้ทั้งหมดเลยนะ นี่เพดาน สวยๆค่ะ สะอาดสะอ้านนะคะ เป็นสีเบจนะ สีแบบสวยหรูดูแพงมากนะคะ เบาะนี่สวยๆเลยค่ะ ไม่ช้ำนะคะ ตัวนี้ก็จะมีที่ช่องเสียบ ยู เอส บี ไว้ชาร์จแบตด้วยนะคะ นี่ใครสนใจคันนี้รีบเลยนะคะ โทรหาแปมเลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด สาม เจ็ด เก้า หก หก นะคะ นี่ค่ะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่า มา มาค่ะ เดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ที่เก็บสัมภาระข้างหลังนะคะ จะค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะสำหรับ Altis นะลูกค้า เดิมๆทุกจุดแน่นอนนะคะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะคะ ข้างล่าง นี่เดี๋ยวให้ดูรอยซีลก่อนนะคะ เดิมๆนะคะ ส่วนยางอะไหล่ไม่ต้องห่วงนะคะ ยางอะไหล่แบบนี้ใส่ให้แน่นอนนะคะ รอยอาร์ตนะคะ นี่เดิมๆเลยนะคะ แม่แรงถุงเครื่องมือเรามีให้ครบหมดนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ เดิมๆทุกจุดค่ะ เดี๋ยวให้ดูตัวน็อตนะคะ น็อตที่ฝากระโปรงด้านขวานะคะ นี่ไม่ไม่เคยถอดนะคะ ไม่เคยแกะ ไม่เคยไขเลยนะคะ ฝาท้ายแท้เดิมแน่นอนนะ นี่ค่ะ อันนี้ฝั่งซ้ายนะคะ ฝั่งซ้ายให้ดูจะๆไปเลยนะคะ ท้ายเดิมๆค่ะคันนี้นะคะ รถไม่ช้ำเลยสวยๆนะคะ ใครได้ไปนี่ถูกใจแน่นอนนะคะ แล้วก็ข้างหลังนะคะ นี่โลโก้ต่างๆอยู่ครบเลยนะคะ ไฟท้ายใสๆค่ะนะ ไฟติดทุกดวงนะคะ ลูกค้าไม่เคยเอ่อไม่ไม่เหลืองไม่หมองไม่ขุ่นแน่นอนนะคะ โครเมียมเงาๆเลยนะ นี่คันนี้นะคะ สามารถซื้อได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ไฟแนนซ์อนุมัติง่ายค่ะ ไฟแนนซ์ผ่านง่ายไม่ยุ่งยากเลยนะคะ สามารถซื้อได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะทำอะไรนะคะ อาชีพอะไรนะคะ รับเงินสดหรือว่าเอ่อเป็นเงิน เข้าบัญชีนะคะ เป็นสลิปหรือไม่สลิปก็ตามนะคะ สามารถซื้อได้ทุกอาชีพเลยนะคะ นี่สวยๆไม่ช้ำค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันต่อนะคะ ด้านหน้านี่ค่ะ เจ้าของเก่านะคะเขาก็ได้มีเล่มนะคะ คู่มือนะคะ การใช้งานต่างๆนะสำนงสำเนาอะไรก็คือมีให้ครบแน่นอนนะคะ นี่สวยๆเลยนะคะ ให้ดูกันชัดๆจะๆไปเลยนะคะ หรือว่าตรงไหนนะคะที่แบบตกหล่นหรือว่าลูกค้าอยากได้ข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมก็สามารถ inbox เข้ามาได้นะคะ โทรหาแปมนะคะ หรือว่า add ไลน์มาได้เลย ตามเบอร์ที่แจ้งไปนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด สาม เจ็ด เก้า หก หก นะคะ ติดต่อแปมได้เลยนะคะ หรือว่าใครอยากจะเข้ามาดูรถจริงก็มาได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ ให้ดูก่อนนะ ตัวน็อตนะคะ โครงสร้างไม่แกะไขเลยนะคะ อันนี้แผ่นเพจปีผลิตนะคะ เลขเครื่องเลขถัง วันเดือนปีชัดเจนนะคะ นี่น็อตด้านบนไม่มีแกะไม่มีไขเลยนะอ่ะใครอยากจะเข้ามาดูรถจริงนะคะ หรือว่าทดลองขับนะ เข้ามาหาแปมได้เลยนะคะ ที่ร้านสนุคานะคะ อยู่ถนนร่มเกล้าตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้าเลยนะคะคันนี้อยู่ที่นี่นะลูกค้า นี่ค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ปัจจัยสำคัญของตัวรถกันเลยนะคะ ก็คือเครื่องยนต์นั่นเองนะ ห้องเครื่องนะคะ สวยๆค่ะคันนี้นะคะ เดิมๆเลยนะคะ เครื่องเดิมๆนะคะ สวยๆ แต่ว่าที่เห็นคือเรามีการสปาห้องเครื่องนะคะ ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ออกรถไปนี่สามารถใช้งานได้เลย ไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะคะ อย่างที่บอกนะคะ นี่และที่สำคัญนะคะ เครื่องเดิมๆนะคะ เดิมๆทุกทุกจุดเลยนะ คันนี้นะคะ สวยๆนะ อุปกรณ์เห็นไหมคะ กล่องเกิ่งฝาครอบเครื่องทุกอย่างนะคะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ ไม่มีอันไหนแตกหักเลยนะ แล้วก็น้ำมันเครื่องนะคะ น้ำมันเครื่องเราเปลี่ยนถ่ายให้แน่นอนนะคะ ดูแลให้หมดเลยนะ ให้ดูนะคะ ความเดิมอ่ะเดี๋ยวเราดูตัวน็อตนะคะ น็อตต่างๆนะคะ ไม่มีถอด ไม่มีแกะ ไม่มีไขเลยนะคะ ผมก็จะพยายามนะคะ แพนไป ให้ดูนะคะ ทุกจุดเลยนะ นี่ปั๊มตาโตต้าอยู่ครบนะคะ ฝาหน้าแท้เดิมแน่นอน ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ฝาหน้าแท้เดิมแน่นอนเลยนะคะ รอยอาร์ตต่างๆนะคะ สติกเกอร์นะคะ อยู่ครบหมดทุกจุดเห็นไหมคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวน็อตนะคะ ฝั่งซ้ายนะคะ ของฝากระโปรงนะ นี่ค่ะ เดิมๆเลยนะคะ คันนี้ นี่ทุกจุดเลยนะคะ สวยค่ะคันนี้นะคะ ใครได้ไปนี่ดีใจด้วยนะคะ นี่คันหน้าตรงๆค่ะ ไม่มีคดไม่มีงอนะคะ รับประกันเลยนะคะคันนี้นะลูกค้าถ้าข้อมูลตามที่แปมแจ้งไปนะคะ ลูกค้าออกรถไปแล้วตรวจสอบพบเจอนะคะ เรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยนะคะ นี่นะ ระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ อยู่ครบนะ แต้มทรงแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบหมดเลยนะคะ คันนี้นะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็น Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะ หนึ่งจุดหก จี นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ถูกแล้วนะ เครื่องยนต์ วี วี จี ไอ นะคะ ตัวนี้เป็น เบนซินนะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะ ตัวนี้ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน โลนะคะ ราคาเพียง สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยนะคะ ซื้อได้ทุกอาชีพนะคะ แล้วก็ได้ทั่วประเทศเลยนะคะ ไม่ว่าคุณอยู่จังหวัดอะไรนะคะ ติดต่อเข้ามาแบบนี้เจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปวิ่งเซ็นให้ถึงบ้านเลยนะคะ อำนวยความสะดวกให้ถึงที่นะ ไฟแนนซ์ผ่านง่ายไม่ยุ่งยากค่ะ ติดอะไรตรงไหนอย่าเพิ่งตัดสินใจว่าตัวเองไม่สามารถซื้อได้นะคะ แบบยินดีให้คำปรึกษาทุกเงื่อนไขเลยนะคะ คุยกันก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงค่อยว่ากันเนาะ สามารถจองออนไลน์ได้นะคะ โอนจองได้ค่ะ เผื่อว่าใครที่แบบอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่สะดวกเดินทางมา แล้วก็ถ้าไฟแนนซ์อนุมัติแล้วไม่สะดวกมาแบบก็มีรถสไลด์นะคะนำรถของท่านไปส่งให้ถึงที่อย่างปลอดภัยเลยนะคะ สามารถเชื่อถือได้นะคะ ลูกค้าไม่หลอกดาวแน่นอนนะอ่ะแล้วก็คันนี้นะคะ อย่าบอกเอ่ออย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แปมด้วยนะคะ กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมจนจบคลิป ใครอยากได้แบบไหนรุ่นไหนสีอะไร ยังไงก็ลอง inbox เข้ามาก่อนได้นะคะ เพราะว่าแบบมีรถในโกดังอยู่ทั้งหมดประมาณ สี่ร้อย กว่าคันนะคะ Altis นี่มีเยอะมากๆเลยนะ แต่แปมดูรายละเอียดให้ค่ะนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ ที่รับชมกันจนจบคลิป ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ